อ่าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถบังคับบิ๊กฟุตนะครับผมรถคันใหญ่มากๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าเล่นขนาดไหนนะอันดับแรกนะครับก็ให้เรามาเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับผม ดันขึ้นไปนะอ่าไฟก็จะติดแบบนี้นะครับอ่าเราก็เปิดสวิตช์นะครับแล้วเราก็เล่นได้เลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นการเดินหน้านะครับส่วนถอยหลังนะก็ดันไป อันนี้จะถอยหลัง อ่า แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นการบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อ่าอย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะครับผม เราสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้ เด็กๆน่าชอบนะแบบนี้ปึ๊บนะครับมันบังคับง่ายนะแล้วก็วิ่งได้ไกลด้วยอ่ะเดี๋ยววิ่งไปไกลๆนะครับ อ่ากลับมาแล้วครับ ปึ๊บ รถบังคับบิ๊กฟุตตัวนี้นะครับสามารถวิ่งบนกอหญ้านะหรือว่ากองหินก็ได้นะครับเพราะว่ายางของเขาเนี่ยมันเป็นแบบล้อยางนะ มันสามารถวิ่งบนหินบนกอหญ้าได้ดีนะครับ มีแรงมากเลยนะ สำหรับรถบังคับบิ๊กฟุตตัวนี้นะสามารถเล่นได้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถชาร์จใหม่ได้นะครับผม หรือท่านใดต้องการจะเล่นนานๆนะก็แนะนำว่าให้ลองซื้อนะครับแบตเตอรี่สำรองเอาไว้นะครับผมทั้งตัวรีโมทแล้วก็ตัวรถนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจรถบังคับบิ๊กฟุตแบบนี้นะครับสามารถแตะไปดูตะกร้าเลือกได้นะครับซึ่งมีหลายรุ่นหลายขนาดให้ได้เลือกเลยนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับโอ้ชนเลย อ่าโอเคครับ
เลิกเล่นแล้วเราก็ปิดสวิตช์นะครับจึ๊บปึ๊บ